แมลงสาบยั่วๆจ้า อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอจะพาทุกคนมากินแมลงสาบทอดยั่วๆจ้าไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยเป็นแมงกอกนะคะ อันนี้เขาก็จะขึ้นอยู่ตามต้นอ้อยค่ะ ไอก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน หน้าตาแบบรูปร่างคล้ายแมลงสาบมากเลยทุกคนดู ครั้งแรกไอเห็นไอยังตกใจเลย แต่ลองชิมดูแล้ว อร่อย มันๆค่ะ โอเคค่ะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันค่ะ อืม ทุกคน ไข่เต็มท้องเลย มันมาก ต้องแกะปีก ตรงที่แข็งๆเขาออกค่ะ นี่ทุกคนดู ไข่เยอะมาก อืม อร่อยนะ มันจะอยู่ตามต้นอ้อย ช่วงที่ฝนไม่ตกมันจะขึ้นมาจากดินทรายนะทุกคน เอามาคั่วใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง อืม ครั้งแรกในชีวิต อร่อยมาก ป๊าดไข่ หัวเขาจะแข็งๆค่ะ ก็กินส่วนที่เป็น เป็นไข่เนาะ แมงกอก แมงกอกอ้อย ไอซื้อมากิโลละเป็นพันเลยนะทุกคน เลือกเอาแต่ตัวไข่ๆ อืม ก็มีหลายไซส์ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ทุกคนดูมันเหมือนแมลงสาบจริงๆนะ อันนี้ไม่ว่าบาปนะ ถ้าไอบอกว่าแมลงสาบหลายๆคนก็คงเชื่อนะ แต่กลิ่นไม่เหมือนแมลงสาบนะคะ กลิ่นก็เหมือนแมลงทอดทั่วไป คล้ายๆแมงกินูน อืมแซ่บ มันๆ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย กินกับข้าวเหนียวจ้ำแจ่วบองเนาะ เอาไปทำน้ำพริกก็ คงจะอร่อย ไปตำปนไหมพี่น้องค่ะ ตัวเล็กๆแต่ไข่แน่นมาก ปีกมันก็จะเป็นแข็งๆแบบนี้ค่ะ บางตัวก็ไม่มีไข่นะ ตัวนี้ไม่มีไข่ ก็จะเป็นท้องโล่งๆแบบนี้ ไม่กิน อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย อุ้ย เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ทุกคนปีกเขา แข็งๆ แซ่บ สมราคา มันมาก กินได้ทั้งตัว ยกเว้นปีก หัวก็อาจจะแข็งๆนิดนึง แต่ก็ เคี้ยว เคี้ยวให้ละเอียด ส่วนมากตัวใหญ่ๆมันจะเป็นตัวผู้ไหมทุกคน มันไม่มีไข่ แต่ตัวเล็กไข่เต็มท้องอะ แมงกอกอ้อย อืม นี่ ตัวใหญ่มาก อ่า ตัวใหญ่ตัวผู้จริงๆ อืม ไม่มีไข่ ปลาแสบคักแสบแห้ง นัวนัวแม่พี่น้องค่ะ กินเล่น เดี๋ยวลองกินทั้งเปลือกดู ทั้งเปลือกค่ะ ทั้งปีก ก็กินได้ แต่ต้องเคี้ยวดีๆเนาะ อันนี้ก็คือมีมีแค่ปีละครั้งนะคะ ต้องสั่งจองนานด้วย กว่าจะมีกว่าเขาจะไปหามาได้ เพราะว่าส่วนมากเขาไม่นิยมเลี้ยงค่ะ ที่ราคาแพงเพราะว่าอยู่ตามธรรมชาติ ถ้าเป็นจิ้งหรีดแบบนี้ ราคาก็ไม่ได้แพง เพราะว่าเขาเลี้ยงได้ อันนี้กว่าจะไปจับมาได้แต่ละตัว ส่วนมากน่าจะมีอยู่แถวอีสาน ทุกคน คลิปอาจจะยาวอยู่นะ เพราะกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม มันอร่อย มันมัน มันกินได้เรื่อยๆ ไข่เต็มท้องกินดีดี อืมอีกสักตัว พอแล้วแหละ เอาไว้กินกับข้าว เสียดาย เอามากินเล่นหมด สับ ยกนิ้วค่ะ สำหรับของหายาก หากินยากจริงๆ หนึ่งปีมีครั้งเดียว เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอสำหรับคลิปนี้ไอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย